ครับผมสวัสดีครับช่องอ้ายด้าคืนถิ่นอีสานครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดยักเบ็ดครับพี่น้องครับ ตัวนี้จะเป็นเบ็ดโคมินะครับผมเบอร์สิบสามครับหรือว่าเบ็ดตาฉลามนะครับผม ครับ กล่องหนึ่งก็อยู่ประมาณร้อยได้ร้อยห้าลังครับ ผมนับแล้วนะครับผมได้ร้อยห้าลังครับแต่ว่าหมองอื่นบ่รู้ว่าได้เท่าไหร่เด้อครับเด้อ นี่ครับ เบ็ดปลานะครับผมเบ็ดปลาคอครับ ส่วนไม้หลังเบ็ดก็ ตัวนี้อยู่ประมาณอ่าแล้วแต่ขนาดครับผมคันเป็นเงี้ยเฉียดก็จะเงี้ยยาวจักหน่อยครับ เงี้ยเฉียดก็ยาวอยู่ประมาณอ่า เป็นเมตรก็มีครับความยาวครับผมแล้วแต่ครับแล้วแต่อันนี้ผมปักตามคันนานะครับผม ปักตามคันนาครับใส่อยู่ความยาวอยู่ประมาณอ่า ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเซนนะครับประมาณนี้ครับ ครับผม อันนี้ อันนี้เขาเอื่นเอื่นแหลงนะครับผม อ่า เรียกว่าที่เกี่ยวเบ็ดนะครับผม ที่เกี่ยวเบ็ด ที่เก็บเบ็ดนะครับผมที่เก็บเบ็ดครับ เกี่ยวแล้วก็เก็บเบ็ดนะครับ ส่วนมื้อนี้จะมาสาธิตวิธีการยักเบ็ดนะครับแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดที่เกี่ยวเบ็ดนะครับผม เฮ็ดที่เกี่ยวเบ็ดก็คือเฮาจุดธูปไปก่อนนะครับ จุดธูปไว้แล้วก็ เพื่อที่จะตัดเชือกนะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับผมก่อนอื่น เดี๋ยว สาธิตวิธีการยักเบ็ดก่อนนะครับ ครับ วิธีการยักเบ็ด เบิ่งตาซาไปนำกันนะครับผม ครับ พี่น้อง เฮ็ดประมาณนี้นะครับ ครับ โค้ง โค้งเชือกนี้ เอาเดี๋ยวมีขวด นี่เลยครับพี่น้อง โค้งเชือกแบบนี้ครับ ครับ โค้งเชือกแบบนี้ปุ๊บ ครับ แล้วก็มา ทาบกับตัวนี้ครับ ทาบกับเบ็ดครับผม นี่ครับเอามือหนีบไว้ครับ มือหนีบไว้ ตัวนี้มันจะมีช่องว่างนะครับเนาะ แล้วก็ เกี่ยวครับ เกี่ยวครับตัวนี้ครับ ประมาณสี่รอบนะครับ ครับ พอเกี่ยวแล้วมันจะได้ประมาณนี้นะครับ ครับพี่น้อง เอาสอดเขาตัวนี้บัดนี้ครับ เอาตรงปลายนี่ครับโค้งกลับมาสอดกับตัวนี้ แล้วก็ดึงครับครับใส่มือมือข้างล่างนี่ครับดึง ดึง ปึ๊บ ครับมันสิได้ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ นี่คือเรียบร้อยแล้วครับ ครับผม นี่คือตัวหนึ่งครับ ได้แล้วครับ ตัวนี้เราติดตัดออกนะครับหรือว่าบ่ตัดก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมติดตัดออกนะครับ ใส่นี่ครับ ถูกนะครับ ปึ๊บ แล้วก็มาเกี่ยว เกี่ยวกับตัวนี้ครับ ที่ผมบอกนะครับที่เก็บเบ็ดนะครับ เกี่ยวกับตัวนี้ปึ๊บแล้วดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมาตรงปลายนะครับ ตรงปลายขอเบ็ดนะครับผมนี่ครับ ก็อยู่ประมาณ เลย เลยเคืองมา เลยเคืองมานิดนึงนะครับผมเลยเคืองขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวมาตรงตรงจุดมัดเชือกจากนี้ ตรงจุดมัดก็ นะครับเลยเลยเคืองขึ้นมาน้อยหนึ่งครับ นะครับ ก็มามัดครับ เกี่ยวแบบนี้นะครับนี่ครับ สอดแล้วก็มัดปึ๊บที่ได้เป็นแบบนี้ พอได้เป็นแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเกี่ยวอีกรอบนึง ครับ เกี่ยวอีกรอบนึงครับสามรอบครับ นี่คืออยู่แล้วครับ อยู่แล้วปุ๊บเฮาบ่มั่นใจเฮาครับ ครับตัดบัดนี้ ปึ๊บ เอาสอดเข้านี้อีกครับนี่ครับปึ๊บ นี่คือดึงขึ้นบัดนี้ปึ๊บ ครับ นี่คือเรียบร้อยแล้วครับนี่หนึ่งหลังครับผม สำหรับเบ็ดครับ นี่เรียบร้อยแล้วหนึ่งหลังนะครับ เสร็จเรียบร้อย ผมมาที่มาสาธิตวิธีการเฮ็ดแหล่งนะครับผม อย่างที่บอกไปนะครับก็เลื่อยเครื่อง เลื่อยเครื่องของใหม่นะครับเครื่องของใหม่ก็อยู่ประมาณนี้ครับคอนี้เนาะ เลื่อยขึ้นมาประมาณนี้ครับ ตรงจุดมัดแหล่งนะครับ เลื่อยขึ้นมาประมาณนี้เข้ากับ ปึ๊บ มัดนะครับผม ชึบ ชึบ มัดแบบนี้ มัดแบบนี้มันสิหูดเขาเลยนะครับผมมันสิหูดเขาอัตโนมัติครับ แล้วก็เฮาก็ เฮ็ด สอดคือเก่าครับ ครับ โค้งรับโค้งรับแล้วก็สอดขึ้น ที่ได้แบบนี้ครับ นี่ครับ ชึบแล้วก็มา สอดคือเก่า วันนี้ที่เว้นช่วงนะครับวันนี้ ที่เว้นช่วงประมาณนี้ นี่ครับ ที่เว้นช่วงไว้ถ้าเคี่ยวครับเคี่ยวประมาณนี้ครับ ครับผม นี่คือได้แล้วครับ ได้แล้วครับนี่ครับ โอเคครับพี่น้อง เอาก็ใช้จากสามรอบนะครับ เดี๋ยวมันหลุดครับ ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ จูดบัดนี้ครับ จูดแล้วก็บีบได้เลยครับ ครับ จูดแล้วก็บีบ นี่ นี่คือเรียบร้อยแล้ว นี่คือแหล่งครับ แหล่งเกี่ยวเบ็ดนะครับผม นะสาธิตวิธีอีกรอบนึงนะครับ ที่การเฮ็ดนะครับ วิธีการ อ่ายักเบ็ดนะครับผม เห็นเขาเอื้อนหมากเบ็ดนะครับ ปึ๊บนี่ครับ แบบนี้นะครับผม หนีบไว้ครับ หนีบไว้แล้วก็หมุนครับบัดนี้ เมื่อนี้ดึงเสือกนิดนึง ดึงให้มันตึงตึ๊บแต่ว่าอย่าให้มันหลุดปึ๊บสาม สองสามครับสามปึ๊บ สอดเลยเลยครับมัน นี่ครับเห็นทางนี้ป่ะครับนี่สอดเขานี่บัดนี้ครับ สอดเขาเราก็ดึงครับบัดนี้ ดึงครับนี่ครับ มันเดี๋ยวมันติด เดี๋ยวมันสิไล่ของมันเองนะครับนี่ครับ สิไล่เขามันเองครับ ครับนี่คือได้แล้วครับ ครับ ได้แล้วครับ จูดออกครับ มาเกี่ยวกับตัวนี้ครับบัดนี้ ที่ผมเฮ็ดไว้เมื่อกี้เนาะนี่ครับ ครับ เกี่ยวไว้แล้วปึ๊บก็มามัดมัดปลายบัดนี้ครับ นี่ครับสอดกัน ชึบ ชึบ เสือกตัวนี้ครับเป็นเสือกลังเก่าถึงลังสิบสองนะครับใส่ได้ครับผม หยุดแล้วก็ สอดสอดขึ้นอีกครับ ปึ๊บนี่ครับบ่มั่นใจเอาสอดขึ้นอีกก็ได้ นี่คือเรียบร้อยแล้ว ครับ สาธิตอีกรอบนึงนะครับผม ครับ ปึ๊บเลื่อยกลางขึ้นมาประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ มัดนะครับผมนี่ครับมัด มัดปึ๊บ ปึ๊บมัดแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ดึงนะครับมันถึงมันสิหูดเองอัตโนมัตินะครับ ครับ บีบเข้าไปนี่ สอดเข้าไปนี่ครับ สอดเข้า ชึบนี่ครับ แล้วก็ ห้าเว้นช่วงตรงนี้ครับครับ เว้นช่วงให้มันสอดได้ครับ ปึ๊บ ครับ ชึบ จูดครับบัดนี้ นี่คือเรียบร้อยแล้ว กลับมา ยักเบ็ดคือเก่าครับ สูตรเก่าครับ นี่ครับ จงปลายไว้บ่หลายก็ได้เด้อครับจงปลายไว้หน่อยๆครับมันจังติดได้สอดได้ง่ายๆครับนี่ครับจงเหลือปลายไปซ้ำนี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ หมุนครับหมุน เกี่ยวครับเกี่ยวนี่ครับ สอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าดึงมันนี่ครับดึง ชึบนี่ คือเรียบร้อยแล้ว นี่มันสิหมุนเองอัตโนมัติตัวนี้สิบ่ได้จูดยากนะครับการเฮ็ดการเฮ็ดสั้นๆครับ ครับ มันสิหูดเองหูดเข้าของมันเองแล้วมันอัตโนมัติครับ ชึบเราก็มาเกี่ยวตัวนี้เราเฮ็ดไว้มาหั่น ครับ ปึ๊บนี่ สอดเข้า ชึบ ครับ สามหอบ สามหอบตัด ตัดถูกตัด แล้วก็สอด ชึบนี่ครับ ครับ นี่คือเรียบร้อยแล้วครับ ครับ นี่แป๊บเดียวผมก็ได้สามหลังแล้วนะครับครับ ประมาณนี้ครับเป็นเบ็ดปลานะครับผมเบ็ดปลาเหยื่อไส้เดือนนะครับ ครับ อันเหยื่อเขียดมันสีเงาๆนะครับเงาๆเห็ดโค้งๆหนวบหนวบหนวบไปปลายจักหน่อยครับอันนี้เบ็ด เป็นเบ็ดไส้เดือนครับผม ครับวิธีการสาธิตกับประมาณนี้ครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครับ พ้อกันคลิปหน้าครับมีหยังอ่า เด็ดๆดีๆเก็บความรู้หยังที่มาฝากพี่น้องอีกนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาเบิ่งครับผมสวัสดีครับ